สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้ขอมาจัดบักกะรอย บักกะรอยม่อยหน่อยนะคะ อยากจะถามจริงๆเลย Tedtee มึงอะมีหัวใจไหม มึงรักพี่สาวมึงบ้างไหม มึงเข้าใจความรู้สึกของเขาไหม สิ่งที่เขาได้รับทุกวันนี้มันเกิดจากมึงทั้งนั้น ไม่ได้เกิดจากคนรอบข้าง โดนคนอื่นประนามด่า เยอะแยะไปหมด แต่มันไม่เจ็บใจเท่ากับคนในครอบครัว มานั่งด่าป้า มานั่งว่าป้า มานั่งใส่ร้ายป้า จนต้องไปขึ้นลงขึ้นศาล ทำไมมึงได้เป็นคนเลวขนาดนี้บักกะลอยหมอย Tedtee มึงไม่มีความคิดบ้างเลยเหรอสิ่งที่มึงทำเนี่ย พวกมึงทำความผิดกันทั้งนั้น แต่มึงก็ไปโยนความผิดให้ลุงกับป้า มึงหัดสงสาร กูเห็นป้ากูยังสงสารกูยังน้ำตาไหลเลย เพราะเจอครอบครัวแบบนี้ กูรับไม่ได้ว่ะ ขนาดกูไม่ใช่ญาติโกโหติกาป้าแตน แต่กูโคตรสงสารเลยว่ะ เหมือนป้าแตนเนี่ย ไม่ใช่ลูกตา เหมือนป้าแตนเป็นลูกออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ มึงเป็นน้องอะ มึงสงสารน้องมนกับน้องโอมบ้างไหม ว่าเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง หน้าก็ลอยหมอย ตาชาญ ตารักลูกบ้างหรือเปล่า หนูขอถามตรงนี้แหละ ตาเอาใจของตาเนี่ย ไปใส่ให้ป้าแตนบ้างหรือเปล่า สนใจใยดีป้าแตนบ้างหรือเปล่า มาอยู่กับป้าแตนก็พูดอีกอย่างหนึ่ง ไปอยู่กับพวกคนนั้นก็พูดอีกอย่างหนึ่ง ตาเข้าใจความรู้สึกของลูกสาวตัวเองบ้างไหม ไหนบอกว่ารักลูกสาวมากมาก แต่ที่ดูๆแล้วเนี่ย ตารักไอ้หน้ากระหร่อยหมอยมากกว่าใครเลย ไอ้ลูกเทวดาเนี่ย ตาทำคอนเทนต์ทุกอย่าง ออกมาว่าทุกอย่าง ออกมาเริ่มออกมาด่าลุงแล้ว ออกมาว่าป้าแล้ว เพราะว่าคนที่เขียนบทประพันธ์ก็คือไอ้ Tedtee ไอ้หน้ากระหร่อยหมอย มันนั่งเขียนบทประพันธ์ให้กับตา ตา ถ้าตามีความคิด มีสมอง ตาน่าจะไปพิจารณาดูนะว่าสิ่งที่ทำให้ลูกตัวเองเสียใจเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น สนใจไหม สนใจความรู้สึกของลูกสาวตัวเองบ้างไหมตา ไอ้หน้ากระหร่อยหมอยเนี่ย มันทำอะไรให้กับครอบครัวบ้าง มันมีแต่นั่งใส่ร้ายป้ายสีป้าแตนลุงพล ถามหน่อยสิตา หนูก็แค่ขอให้ตาเนี่ย รักป้าแตนให้มาก ให้มากบ้าง ไม่มากก็น้อย ให้เข้าใจความรู้สึกของเขา เขาทำงานงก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  เขาขาย นะ เขาขายโปร ไอ้หน้าก็ร้อยหมอย ก็บอกว่าเขาขายโปรขอทาน แทนที่จะสนับสนุน พี่เขยพี่สาวตัวเอง ช่วยหาลูกค้า นู่นนี่นั่น ถ้าเป็นครอบครัวอื่นเขาจะสนับสนุน ไม่ว่ามึงจะตาย ไม่ว่ามึงจะพิการ มึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ป้าแตนเขาไม่เคยทิ้งครอบครัว ป้าแตนเกิดมาผิดบ้านจริงๆเลย มีพ่อก็ไม่เหมือนไม่มี มีแม่ก็เหมือนไม่มี พวกมึงไม่เคยคิดถึงจิตใจป้าแตนกันเลย คิดแต่ความสะใจของตัวเอง ไม่เคยคิดเลยว่าป้าแตนเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง มึงเห็นไหมเขาร้องไห้ มึงดีใจ ถ้ามึงเห็นป้าแตนร้องไห้มึงดีใจ นี่คือสันดานของมึงนะแต่แต่ ตายังไม่มีความคิดเลย คิดถึงแต่ เอฟ ซี ทำไม เอฟ ซี หายไป ทำไม เอฟ ซี ถอน ผลสุดท้ายก็ไปโทษ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ฟังความข้างเดียว ว่า เอฟ ซี ไม่สนใจ เอฟ ซี ถอนทรัพย์เพราะอะไร ตาไม่ได้ทำผิดอะไร คิดได้แค่นี้นะตา ตาทำตัวเองมะ ตาทำตัวเองทุกอย่าง ตารู้ไหม ป้าแตนเขารักตาขนาดไหน เขาพูดว่าไง ไม่ว่าพ่อจะเป็นยังไง เขาก็คือพ่อ ไม่ว่าแม่จะเป็นยังไง เขาก็คือแม่ เราไม่สามารถไปทำอะไรได้ รู้ไหมตา รู้ไหมว่าจิตใจของลูกสาวเจ้าน่ะ เป็นจังได เขารักเจ้าขนาดไหน เจ้าเคยสนใจไหม เคยอบอุ้มไหม เคยให้กำลังใจไหม มีแต่เหยียบย่ำเนี่ยตอนเนี้ย ฮะตา ไอ้หน้ากระหลอยหมอย มึงก็ออกมาด่า พี่สาวมึง ว่าสัตว์เดรัจฉานที่ไม่ปกป้องพ่อมึง ไม่ปกป้องแม่มึง มึงออกมาด่าป้า แต่ตัวมึงก็ไม่เคยปกป้องเลย อีรูหลวม อีตา มันออกไปแขวนไปด่า แต่พวกมึงก็ไม่เคยที่จะปกป้อง มึงไม่เคยปกป้องเลย Tedteeหน้ากระหลอยหมอย ตัวมึงนี่สำคัญยิ่งนัก ว่าแต่คนอื่น หัด สงสาร น่ะเด็กตาดำๆสองคนน่ะ พวกมึงมีความคิดกันบ้างหรือเปล่า อย่าเอาแต่คอนเทนต์ เกาะหาแดกแต่กับลุงพลป้าแตน เอาแต่เงินแต่ทอง แต่ความรู้สึกนี่มึงไม่รู้เลยใช่ไหม ความรู้สึกนี่มึงไม่ได้ใยดีความรู้สึกของป้าแตนลุงพลบ้างเลยเหรอ มึงรู้ไหมว่าสังคมเขารับกันไม่ได้เลยอะ เพราะสังคมเขาจะกระทืบมึงอีกมากมาย มีแต่พวก พวกสัมภเวสีเท่านั้นแหละที่เขารับพวกมึงได้อะ เอาไปคิดกันบ้างนะ ตากับไอ้กระหลอยหมอยเนี่ย หัดคิดมั่ง ตักเตือนกันบ้าง ไม่ใช่คิดแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว คิดแต่ความรู้สึกของลูกสาวตัวเองบ้างสิ ตา เข้าใจนะตานะ กลับไปคิดบ้างนะ ไอ้หน้ากระหลอยหมอยหัดสอนมันบ้าง อย่าปล่อยให้มันแบบนี้ สังคมรับไม่ได้หรอก ตอนนี้ไอ้บักกระหลอยหมอยเนี่ย มันจะเป็นพ่อตาอยู่แล้วเนี่ย มันสั่งอะไรตาตาทำหมด มันพูดอะไรตาทำหมด มันใช้ได้เหรอวะตา ตามีหัวใจไหม ป้าแตนเป็นลูกตาปะ ถ้าตารักลูกตาเนี่ย ให้กำลังใจสิ ตาเป็นพ่อเขานี่ ให้กำลังใจลูกตัวเองเยอะๆ ก็มาพูดแค่นี้นะตา ถ้าเป็นอีกนะ พวกหนูเล่นตายับเลยนะ หนูบอกเลย